พูดแล้วให้
สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ ก็ล่าสุดตอนนี้นะฮะ ปรับพื้นที่
ต่อให้มัน
เกือบได้แล้วนะ ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้ว
งานน่ะอย่าไปทำกับคนบอกให้เขาไปเลย
ดู
ใช่
ตรงนั้นแหละยายที่มันต่ำ
ถ้าเขาทำถูก
เออ
เราก็ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจสู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อส่งหัวใจพลังบวกให้เด้อ เวลาห้องเขาหนัก ในห้องน้ำแค่อยู่ดีพอหรือว่าเอาไว้ก่อนหรือว่าเททั้งนอกก่อน
อ๋อของน้ำแค่พอมันรถ
นี่เราหน้าเดียวเลยนะ
นั่นแต่ว่าให้ เจ้าแก้ข้อแก้ยังได้ แก้พร้อมกัน
ให้มันสูงไปนี่10 เส้น
ก็แม่น แล้วเมื่อนี้ชุ่มไฟจะ ก็อีกทั้ง ว่าไปก้อยดีกว่า
เพราะว่าผมแค่เทผมเทตอนแรกนะ
แม่นนะ
เทตอนแรก เพราะว่าตรงหลังเอาไว้ ด้านหน้าก่อนกับ ข้างหลังเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะแต่งเทียนเลย
2 คูณ 3 เมตร 50ได้อยู่ หรือ12 คูณ 4 เมตร
4 เมตร
ตอนนี้ก็กำลังคำนวณปูนที่จะเทรอบนะฮะ ทั้งคานทั้งขอบเลยบ่พี่ชัยรอบเดียวบ่ บายรอบเดียวเลย ไวเมดเด้พี่ชัยวัน
ไม่เม็ด แล้วคุณได้รับลูกครับ ครับครับเดี๋ยวเห็นได้ครับ แค่ห้องน้ำ อยู่ในเทปปูตอนแรกนะ ตอนแรก เราไม่พูดจองเหรอโต้มืออื่นอยู่แล้ว
ก็คุณลุงนะฮะก็กำลังคุยงานกันกับพี่ชัยนะพร้อมนะ หลบแดดก่อน FC แดด อ่ะ ดูนะฮะ FC ทางบ้าน ความภาคภูมิใจของ FC ทางนะต่อไป มาใช้นะ ที่จะเป็นห้องน้ำที่ FC ได้ใช้ก็นี่แหละครับเราก็ การคนละไม้ละมือนะ ช่วยเท่าที่ ช่วยได้ ก็พยายามจะงานให้นะ FC เพราะว่าอยากจะเทพื้นเทคานนะ วันนี้ปรับนะปรับให้มันได้แล้วก็ งานก็จะได้เร็วขึ้นนะ ในส่วนของลานองค์พ่อปู่ก็นะครับ ทีมช่าง ทำ องค์พ่อปู่นะฮะ ก็กำลังปั้นเกียรติองค์พ่อปู่นะครับ เนียบเลยนะฮะตอนนี้เนียบ ข้างบนนี่เนียบมาก ไม่น่าเชื่อนะครับนะงาน จะเสร็จเร็วไวนะ FC นะใกล้เสร็จแล้วเนาะ ก็เขาใช้สแลนตัวเขียวนะมาคุมบังแดดนะ FC มาคุมบังแดดไว้ เพื่อป้องกันแสงแดดความร้อนนะฮะ FC การทำงานนะตากแดดนานๆก็ไม่ไหวนะแพ้แดดนะ มันทำให้สูญเสีย เกลือแร่ในร่างกายทำให้เราหิวน้ำบ่อยนะ แล้วก็กระหายน้ำแล้วก็รู้สึกแบบอ่อนเพลียนะ FC ก็เนี่ยครับ ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะ ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนสตอรี่นะฮะ FC นะฮะ เมื่อวานกิน กาแฟนะครับนะเอสเปรสโซ่เข้าไปนะ เป็นครั้งแรกที่กินกาแฟแล้วไม่หลับไม่นอนนะเมื่อคืนนะฮะ ตีหนึ่งนะกว่าผมจะหลับได้นะผมกาแฟดีดนะ FC ไม่เคยเป็นมาก่อนนะปกติกินกาแฟนะส่วนใหญ่ก็หลับปกตินะเมื่อคืนนี้ไม่ยอมหลับยอมนอนนะฮะ ตีหนึ่งพยายามข่มตานอนแล้วก็เกือบไม่หลับนะไปหลับอีกทีเกือบตีสองนะฮะตีหนึ่งกว่า ถึงได้หลับนะฮะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยมาดันช่องให้นะ 50,000 Subscribe มาถึงแล้วนะฮะฝากดันต่อนะครับตอนนี้วันนี้ผมได้ถวาย นะน้ำแดงกับพวงมาลัยนะ9พวงนะน้ำแดง9ขวดเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปก็ นะ เป้าหมายต่อไปคือ 100,000 Subscribe นะครับก็ฝากนะครับ พี่ๆ FC แม่ๆทุกท่านนะที่ยังไม่กดติดตามให้ก็ฝากด้วยนะครับนะ ช่องอดิศรก็ทำงานช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ เพราะว่าเรา ก็มีความรู้นะฮะที่เราเรียนมาเราไม่ได้เรียนด้านช่างมานะ FC ผมทำงานออฟฟิศมานะฮะแต่พอ ผันตัวมาทำ YouTube นี่ก็ใช้แรงกายนะแรงกายกำลังแรงกายเป็น งานหลักที่ช่วยนะฮะช่วยทำงานทุกอย่างที่ช่วยได้นะครับตัวไหนหนักเกินไปก็ ต้องดูประเมินร่างกายเรานะไหวหรือเปล่านะ นี่ก็ไปนวดมา2 รอบนะปวดหลังนะฮะ ก็ดีขึ้นนะครับ ปวดหลัง แต่นี้ก็ดีขึ้นแต่ว่าก็จะพยายามที่จะไม่เอาหนักเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ไหวอีกก็จะเปลืองเงินไปนวดอีกนะ FC ฉะนั้นเอาเท่าที่ตัวเองทำได้นะฮะ เอาเท่าที่เราทำได้เราทำได้แค่ไหนเราก็ช่วย เต็มความสามารถของเรา เอาแดดมาอีกรอบหนึ่งแล้ว FC ทางบ้านตอนนี้ลุงก็กำลังตอกหลัก นะ เพื่อที่จะ ลงตัวคานอีกนะ FC นะ ก็กำลังเตรียมคาน ก็ภายในวันสองวันนี้น่าจะได้เทนะครับ FC นะถ้าคานเสร็จเร็วมีดแค่ปูนะครับปรับที่เสร็จเนี่ย เทได้เทรอบเร็วมันก็เสร็จเร็วนะงาน ห้องน้ำสำคัญมากก็คือปูนเนี่ย FC เพราะว่า มันเป็นส่วนที่ทำให้เท้าเรานะครับเวลาห้องน้ำเท้าเปียกไม่สกปรกเนาะ ถ้า ไม่มีพื้นปูนเนี่ยก็เวลาเราล้างเท้าล้าง สิ่งสกปรกก็ยังติดเท้าเนาะ สังเกตว่า ปูนนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการทำห้องน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังจับเลเซอร์นะครับ แดดร้อนนะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ